สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับอาจารย์โต Platoo Woodworking Shop อีกคลิปหนึ่งนะครับ คลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาร้องเพลงเพลงหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นเพลงประกอบภาพยนตร์ ซึ่งโด่งดังมากในยุค ประมาณปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า สองพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับ เป็นเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่องวัยอลวน นะครับขับร้องโดยคุณชัยรัตน์เทียบเทียม ชื่อเพลง เธอที่รัก ชูวับชูวับ ชูวับชูวับ ชูวับชูวับโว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  ชูวับชูวับ ชูวับชูวับ ชูวับชูวับโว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 ใคร เคยเพ้อลำพันฉันรักเธอสุดหัวใจไม่มีใครมาเทียบ เปรียบรักเราเล่น เป็นรักลองอีกสองใจคงเป็นไปไม่ได้ ใครรักเธอมัน ฉันนั้นเองอยู่ใกล้เธอนี่ไงที่รักเธอนั้นเป็นเทพีสถิตอยู่ที่กลางดวงหทัยเราทั้งมีจิตใจเหมือนกันคือรักรักรักโอ้เราสนุกสนานไปกับความฝันที่เป็นความจริงเธอนั้นคือยอดหญิงที่ฉันจะรัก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  ชูวับชูวับ ชูวับชูวับ ชูวับชูวับโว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  ชูวับชูวับ ชูวับชูวับ ชูวับชูวับโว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 ฟัง เพลงรักดังก้อง ห้องหัวใจ ให้คึมนักไม่มีใครมาเทียบ เปรียบเสียงสนอ เกิดเพราะเราเฝ้าหลงรักไม่มีใครมาหัก ความรักเราได้ หากหวั่นใจ ให้ฉันเรียกเธอว่าที่รักเธอเป็นเทพีสถิตอยู่ที่กลางดวงหทัย เราทั้งมีจิตใจเหมือนกันคือรักรักรักโอเราสนุกสนานแต่กับความฝันที่เป็นความจริงเธอนั่นคือยอดหญิงที่ฉันจะรัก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  ชูวับชูวับ ชูวับชูวับ ชูวับชูวับโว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  ชูวับชูวับ ชูวับชูวับ ชูวับชูวับโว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  ชูวับชูวับ ชูวับชูวับ ชูวับชูวับโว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  ชูวับชูวับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ